สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องสาวดัมซิ่งค่ะ วันนี้ พามาดูรถเสี่ยเบียร์ เอารถมาขายอีกค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับนี่ค่ะ วัยรุ่น เอส เจ็ดร้อย ของเสี่ยแม็ก หล่อไหม เอส เจ็ดร้อย คันนี้ มีหลายคันค่ะเท่าแก่นี้ สไตล์เดียวกันนี่แหละ หัวลากนะคะ เลือกใช้บริการได้ เดี๋ยวพามาดูฝั่งนี้บ้างค่ะ เสี่ยเบียร์เอาอะไรมาอีก โอ้ย ไปซื้อหัวยาวมามาทางใดนี่ ขอมาจากมือนี่ พอดีเลยค่ะ สิบล้อขึ้น หัวลาก อ้ำน้องเมียเนี่ยตัวนี้ ขอขอมาจากมือนี่ จากมือนี่
โอ้ยอย่าว่าใส่เอามาจากหมื่นเถอะ
เอาก็ขอมาเนาะ
โอ้ยอย่าใส่เข้ามาจากหมื่นเถอะ
เอาก็อีหลีก็ขอมาได้จากมือนี่ ซื้อมาแสนหนึ่งขายได้สองแสน ซื้อมานี้ มีขายได้แล้วนะคะนี่ตัดขายเอามาตัดขายชิ้นส่วน เครื่องก็มีคนเอาคัสซี่ก็มีคนเอานะคะเฟืองท้ายก็มีคนเอาจังซี้ ขับได้บ่นี่ โอ้โอ้โตโตฮีตีฮี นี่ตัดไปใส่ของเฮาเลยนี่บ่ต้องเฮาบ่ต้องเฮ็ด
นี่ของห่างเลย เอ้ามันได้เอาตัวนี้เพื่อไปยังล่ะตัว
เนาะ
เออ ได้หรอ
อืม
โอ้เป็นตัวละ
อืม
ไอ้ไอ้บังมาซอยเก็บของลงก่อน
มันก็คืออันนี้ แต่ตัวนี้เขาออกเลยบ่หลุดบ่บ่เด่น
เออรู้แล้วนั่น
ฮะ
มันรู้ สามพันขายไปแล้ว เราก็จะ ทำการลากลงเลยครับให้ปลาเล้าขับครับ ปลาเล้า หน่วยกล้าตายครับ
แล้วก็เลยอยากไปหน้าอยู่เฮ็ดบาป นี่ขึ้นเท่าไหร่ครับ ขึ้นเท่าไหร่ครับ
เข้าขังไว้
โซ่
อืม
ของซ้ำหนึ่ง
ใช้ช่อง YouTube ใหญ่ครับมาช่วยเก็บของครับนี่สรครับสร
จะใส่ผัวคอยยกหลายมันหนักนั่นยังแรกเฮ็ดงานบ่ได้อีก
เออ
เฮ้ยเจ้านี่
แต่หนักเมียมันก็เมีย
ไม่ได้งานมาได้เล่นมั้ง
ไป
เออ
ใส่ยกแต่ของหนัก
ทีมงานป๋าเหลาบนมาโอ้กบเกลือนนี่หลีว่าทีมงานป๋าเหลาไง
อืม
มันไม่ได้เสือไม่ใส่ไม่บ้าเด้
ได้ใส่จนขาดแล้วนี่เห็นบ่นี่
โอ้ช่องสาวดำซิ่งแต่ว่าใส่เสือทีมงานป๋าเหลาไง น่าเกลียด
เออว่ะ
น่าเกลียดแห้ง โอ้ย ป๋าลุยอย่างเดียวครับ ใจครับ มาถึงโซ่รีบกลับมานี่ไหม นี่มันมันมันบอกอะไรอ่ะ
ขายของห่างเฮา ช่วงนี้เหล็กแพงค่ะสิบ สิบห้าสิบหกบาทแล้วมั้งตอนนี้ ใครมีเหล็กขายช่วงนี้ของเก่านี่ราคาดีมากเลยค่ะ มาดูว่าใครจะเป็นหน่วยกล้าตายขับลงนะคะ จะเอาลงยังไง โอ้ย อืม
เดี๋ยวรู้ว่าจะเอาเอาไมโคร ไว้เลย นี่ยาไมโครมันนี่ยึดกับเอาเกาะนี่
ก็แล้วก็ดันดันไปดัน
เอ๊ะตัวตัวจานมันไปโน อย่าเรียกเข้าไปใส่ลุงหัว เออแบบนี้
เดี๋ยวเอาไมคโครมา
มันใหญ่ลงอีกเนาะ
ลากลงนะคะ
ขนาด ไอ้ผัวมึงเฮ็ดคักๆมันขนาดมันจับพวงมาลัยขับหัวยาวเบิ่ง
เฮ้ยไปบิดมันลงเลยเดี๋ยว
เออ
ตาย
บัดที่รถกูนะคันใดก็ขอขับเป็นเบิด
อืม คันนี้บ่ได้ขอขับได้ล่ะ เฮีย มีหยังสิสั่งเสียบ่
อย่าง
มีหยังสิสั่งเสียบ่
หาไปหาเลยสามคน
เอาเลย
หากันให้มันทุกคน
สออุดมเด้อ
จ้าที่ไม่มูลเลยจ้า
สออุดมสิคำหัวยาวปลาเหลาลงเด้อมื้อนี้
ไว้เสียขอขับปฏิขัน
อย่าได้แขนออกมายับไปข้างใน
ผัวตายกับผัวหนีมันไม่เหมือนกันนะ
บ่อยากหาผัวใหม่เด้ พญายทุ่นออกใกล้ๆมาทางที่อย่าไปอยู่ข้าง ทั้งดึงทั้งลากนะคะทั้งดัน ในตัวเลย เพราะว่ารถมันสตาร์ทไม่ได้เนาะ เบรกก็ไม่มี คือโหดร้ายทำร้ายผัวข่อยข้างในแท้ตาเหลานี่อืมปัญญาเหลานี่ อืมอืม อืม กระบอกเรียบร้อย อ้าว ปลอดภัยดีค่ะ ผัวข่อยยังอยู่
ไม่แตกเลยว่าเสียของเลย ไม่ยางเลย ก็ต้องกระดาษเขาไปตัดดิ
เอามาตัดขาย พ่อใหญ่รถ แซมไซ จอดเปิดก่อน
รถเด้อ ฟังก็ได้ที่เพิ่นไป
บ่ดันเขาเลยบอก
บ่ได้บักเบียดันดันลุง ไม่ให้บักเบียยังดันมันเดี๋ยวเดี๋ยวเกี่ยวหัวจับ
ลงมาลงมาก่อนกี่เขา เอาลงมาก่อน
เดี๋ยวรถมา ดึงมาให้อยู่เด้อมึงผัวกูเด้อมึงบักเบีย สั้นเติบเลยนี่
อยากเขาเจ็บ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มา
ไป
<laughs>
หาจากเขาไปเด้อ
เศร้าเศร้าเศร้าแม่เศร้าแม่
คุณว่านะวะ อันไหนพูด ว่าบอกเรียนอาจารย์เลย
บักเบี้ยอ้วยดัก หนไล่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  อวยอย่างเงี้ยเลยเหรออวยกันอย่างเงี้ยเลยเหรอ
ไปไปไป
เอาห้องรอไว้วะ ข้างในแม่ไปเตรียมไม้ห้องรอไว้แน่ คุณแม่พะไงย่ำเขาจอดไหม ย่ำเขาเอาเขาไปข้างในย่ำเขาจอดไหม
ถามว่าเออไปไปไป ไปยัง ต่อไป
พอ ห้องรอบอะห้องรอบอะ
เอาเอาถึงใจกลางนะบ่ถึงใจกลางล้อน่ะ กลางล้อกลางล้อเออเอานะ
อ้าว สมบูรณ์แบบค่ะ perfect ปลอดภัย
โอ้หมอน้ำงามตัวกูยังกินหมอน้ำ
พบพอกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีค่ะ